สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆ และผู้ปกครองนะคะ วันนี้กลับมาพบกับคุณ Kru Nona อีกแล้วค่ะ ในกิจกรรมแนะนำสมุดหนังสือและใบงานในหน่วยวันเด็กวันครูค่ะ มาเริ่มกันที่สมุดภาษาไทยนะคะ ให้เด็กๆ เขียนพยัญชนะไทย ตัวบอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน ภอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน ต่อไปจะเป็นหนังสือภาษาไทยนะคะ หัดเขียนสระสำหรับชั้นอนุบาล 3 ค่ะ มาเริ่มกันที่ สระเสียงสั้น ตัวสระโอะค่ะ ให้เด็กๆ ลากเส้นตามแนวลูกศรและฝึกเขียนตามแนวลูกศรนะคะ ตัวสระโอะและจะมีคำที่ผสมไปด้วยตัวสระโอะค่ะ จะเป็นคำว่า โป๊ะ โละ โต๊ะ ให้เด็กๆ เขียนตามรอยเส้นปะ และในบรรทัดที่ 4 ถึงบรรทัดที่ 6 นะคะ ให้เด็กๆ เขียนตามรอยเส้นปะ และเติมคำให้สมบูรณ์ค่ะ และหน้าต่อไปจะเป็นสระเสียงสั้น ตัวสระเอโดยด้านล่างนะคะ จะเป็นคำที่ผสมไปด้วยสระเอค่ะ จะมีคำว่า เกาะ เพาะ เงาะ เคาะ โดยให้เด็กๆ เขียนตามรอยเส้นปะนะคะ ให้สวยงาม และในบรรทัดที่ 4 ถึงบรรทัดที่ 6 ให้เด็กๆ เขียนตามรอยเส้นปะ และเติมคำให้สมบูรณ์ค่ะ ค่ะ ต่อไปจะเป็นใบงานในหน่วยวันเด็กวันครูนะคะ มาเริ่มกันที่ใบงานที่ 1 ค่ะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยเส้นปะ และระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ โดยตามรอยเส้นปะจะมีคำขวัญวันเด็กประจำปี 2565 ค่ะ รู้คิด รอบคอบ รับผิดชอบต่อสังคม ให้เด็กๆ เขียนตามรอยเส้นปะ และระบายสีให้สวยงามค่ะ ใบงานต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดเสริมประสบการณ์ หน่วยวันเด็กวันครูคำชี้แจง ให้นักเรียนเขียนโยงเส้นจับคู่ภาพ และคำที่สัมพันธ์กันนะคะ โดยด้านซ้ายมือจะเป็นภาพ และด้านขวามือจะเป็นคำนะคะ โดยที่ภาพที่ 1 จะเป็นภาพของข้าวตอกค่ะ ภาพที่ 2 จะเป็นภาพของดอกเข็มค่ะ และในภาพที่ 3 จะเป็นภาพของดอกมะเขือ และภาพที่ 4 จะเป็นภาพของหญ้าแฝกค่ะ โดยที่ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน และระบายสีให้สวยงามค่ะ และใบงานสุดท้ายนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงาม ในภาพนะคะก็จะมีภาพของคุณครูและเด็กๆนะคะ ที่กำลังจะมอบพานให้คุณครูเพื่อไหว้ครูนั่นเองค่ะ และมีประโยคที่เขียนว่าหนูรักคุณครูนะคะ ให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามค่ะสำหรับกิจกรรมแนะนำสมุดหนังสือ และใบงาน หน่วยวันเด็กวันครู มีไว้ฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ เด็กๆอย่าลืมตั้งใจทำงานและระบายสีภาพให้สวยงามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย